สวัสดีลูกค้าฟอร์ดที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับปุ้ยอีกแล้วค่ะที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดจาก channel ฟอร์ดโปรแดง by ปุ้ยช่ายนะคะก่อนอื่นได้เลยค่ะปุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามชมคลิปการรีวิวรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นค่ะ วันนี้แน่นอนนะคะ ตามที่สัญญากันไว้เลยว่าในส่วนของตัวชุดที่เป็น Widebody V.I.P ของ Victor Volume 5 นะคะ จะต้องมาได้รีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันและนี่ค่ะ คือผู้โชคดีของเรานะคะทำการติดตั้งกันไปเป็นคันที่ 2 แล้ว ยังไม่ mass นะคะ แต่รับรองว่า mass แน่นอนค่ะ รถคันนี้นะคะ ติดตั้งชุด Widebody Victor นะคะ ตัว VIP ในรุ่นตัว Sport Package B ค่ะ ราคาตั้งจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,585,000 บาทนะคะ ตัวนี้สีขาวมุกค่ะ ก็เพิ่มไปอีก 12,000 บาทค่ะ ตัวส่วนประกอบของชุด Widebody V.I.P ของเขานะคะ ก็คือจะมีการเปลี่ยนในส่วนของตัวด้านแก้มข้างทั้งใหม่ทั้งหมดเลยรวมถึงชุดกระจังด้านหน้าด้วยทำให้ดูรถเนี่ยมันมีความใหญ่แล้วก็มีเป็นสไตล์อเมริกันมากๆเลยค่ะ จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวฝากชมกันในคลิปนี้นะคะ ตัวรถ Ford Everest Sport Package B ค่ะ มาด้วยเครื่องยนต์ขนาดเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์ที่ให้แรงม้าสูงสุดที่ 170 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 405 นิวตันเมตรค่ะ ตัวนี้นะเราได้รู้กันในเรื่องของตัวรถอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวจะพากันมาดูในส่วนของตัวชุดแต่งค่ะ ว่าตัวชุดตัวนี้เราตกแต่งอะไรกันไปบ้าง เริ่มต้นจากตัวด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะก็บอกเลยนะคะ ว่าตัวนี้เขามีการตี wide body ตัวชุด VIP ไปนะคะ ตัวนี้ก็ใส่เป็นชุดกระจังด้านหน้านะคะ ที่มีขนาดใหญ่ค่ะ เป็นรูปทรงของตัว Ford นะคะ FORD ค่ะ มาพร้อมกับไฟสิวมินิ LED 3 จุดนะคะ นอกจากนั้นเขายังทำการเปลี่ยนแก้มข้างวัสดุเนี่ยก็คือจะเป็นพลาสติกที่เป็น composite นะคะ ตัวนี้สามารถยืดหยุ่นได้นะ แล้วก็เป็นพลาสติกที่ทนแล้วก็มีความแข็งแรง ส่วนสีเนี่ยก็มีการทำใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ โดยตัวเนื้อสีเนี่ยเขาจะอ้างอิงให้มันเข้ากับตัวเนื้อสีเดิมมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือการใช้วิธีการอบสีตัวเดียวกับตัวของตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ตัวที่ชอบที่สุดก็คือตัวชุดสเกิร์ตด้านหน้า ตัวนี้มีการนำสเกิร์ตด้านหน้าออก แล้วก็มีการแปลงในส่วนของตัวชุดสเกิร์ตด้านหน้าหมด โดยที่เราจะเปลี่ยนเอาไฟตัดหมอกเนี่ยออกไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่เป็นไฟตัดหมอกแบบเส้นที่เป็น LED แบบนี้นะคะ ซึ่งมันให้ดีไซน์ความดุความเท่แล้วก็ความดิบ แล้วก็ดูด้านหน้าของรถเนี่ยมันจะดูใหญ่ขึ้นนะคะ มากันที่ด้านข้างของตัวรถกันบ้างเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างเนี่ยนะคะเขาจะมาพร้อมกับแก้มข้างนะคะ ที่มีการตี wide body เป็นโปร่งแบบนี้เข้าไปนะคะ ซึ่งตัวแก้มเนี่ยจะมีความกว้างประมาณ 5 นิ้วนะคะ แล้วก็รับกับในส่วนของตัวยางที่เป็น ตัวยางโตโยต้า AT3 นะคะ พร้อมกับล้อแม็กค่ะที่เป็น Lenso Jager นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเขามาด้วยล้อแม็กที่เป็นรูปทรงนะ แบบ ตัวที่เป็นนวัตกรรมการ หล่อแบบใหม่ที่เรียกว่าตัว Light Tech Plus นะคะ ซึ่งตัวนี้น้ำหนักของล้อที่เป็น Flow Forming นะคะ มันจะมีความเบาเทียบเท่ากับตัวล้อ Forged เลย ตัวน้ำหนักของตัวล้อเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 8.3 แล้วก็ตัวแบรนด์ Lenso เนี่ยนะคะเขาก็จะมีการรับประกันในส่วนของตัวโครงสร้างของตัวล้อแม็กเนี่ยถึง 10 ปี แล้วก็ตัวโครงสร้างของงานสีถึง 10 ปีด้วยกันนะคะ สีที่ใช้เนี่ยก็คือเป็นสี V Black นะคะ เป็นสีดำเงานะ ตัดกับในส่วนของตัวรถนะคะ ที่เป็นสีขาวมุกได้อย่างดีเลย แล้วก็ตัวล้อเนี่ยออฟเซ็ตของเขาเนี่ยจะเป็นบวก 15 เพราะฉะนั้นเวลาที่เขายื่นออกมาเนี่ยมันจะรับกับตัวซุ้มล้อพอดีเลยนะคะ เรียกว่าหล่อลงตัวมากๆในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ก็มีการเปลี่ยนกาบข้างด้านหลังด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ปุ้ยชอบมากที่สุดในรถรุ่นนี้ก็คือตัวด้านหลังของเขา คือชุดสเกิร์ตด้านหลังของเขา มีดีไซน์ที่มันออกแบบมาแบบเรียบหรูแล้วก็ดู luxu ในเวลาเดียวกันนะคะ ซึ่งด้านหลังเนี่ยมันจะให้อารมณ์แบบในสไตล์อเมริกันนะคะ แบบ Range Rover เลยนะคะ แล้วก็ตัวไฟนะคะ ตัดหมอกใช้ได้เหมือนเดิม ตัวไฟด้านล่างตัวนี้เป็นทับทิมนะคะ ไม่ได้เป็นไฟที่ต่อ LED นะคะ ไฟท้ายเป็น Signature ค่ะ ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อให้รองรับการใช้งาน ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะคะ รวมถึงตัวสปอยเลอร์ด้านหลังค่ะ ที่ถูกขึ้นรูปขึ้นมาใหม่แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวราวหลังคานะคะ รวมถึงตัวการใช้งานนะ ทั้งตัวโดยรวมของตัวรถนะคะ แก้มด้านข้างก็จะมีการแบบเว้า body นะ นี่คือตัวส่วนประกอบของตัว Widebody Victor Volume 5 ยังตั้งรับลูกค้าอีกหลาย ๆ ท่านเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบในชุด Widebody VIP Volume 5 ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าค่าย Victor เนี่ยเขาทำถึงจริง ๆ นะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะยังรองรับสีดำแล้วก็สีเทาดำสีบรอนซ์เงินด้วย ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ ช่วยมาเปิดให้หน่อยนะคะ ยินดีตั้งรับลูกค้าแบบหลายรายการเลยค่ะ ยังไงถ้าคลิปนี้เป็นที่ถูกใจนะคะ ปุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามชมคลิปการรีวิวรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นด้วย วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวกลับมาชมกันใหม่นะคะ กับรถหวังว่าจะมีในชุด Widebody VIP คันนี้ในรถหลาย ๆ สีของรถยนต์ฟอร์ดค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย
ทำอะไรต่อจ๊ะ
แค่นี้นะจ๊ะ เธอถ่ายปะ?